สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 29 กันยายน 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ 5 เหรียญ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนนะคะมีโอกาสเสียเงินเป็นก้อนนะคะ หรืออาจจะอยู่ในช่วงใกล้สิ้นเดือนก็ได้นะคะ ค่าโน่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟนะคะ เรียกว่ารายจ่ายมารออยู่หน้าประตูเลยนะคะ ช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เดอะมูนนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ กังวลใจนะคะเขาเรียกว่าคนที่ตกอยู่ในภวังค์นะคะ บางคนการเงินเดือนนี้นะคะ จะรอดไหมจะไหวไหมนะคะ อาจจะเอามา เก็บมาเป็นความคิดก็ได้นะคะ ช่วงนี้ตื่นเช้านอนดึกพักผ่อนน้อยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หรือบางคน อาจจะเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ที่เข้ากะดึกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ2เหรียญการเงินนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ การเงินบางคนหมุนติ้วๆเลยนะคะนะมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะ จากคนอื่นมาใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ6ถ้วยนะคะนะก็จะได้ เจอเพื่อนเก่าๆนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆนะคะ ลูกค้าเก่าๆนะคะ หรือว่ามีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เดิมๆนะคะ ที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ จะมีลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนกลับมานะคะ เรียกว่าการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะติดขัดบ้างนะคะ เราก็ต้องรัดเข็มขัดนะคะส่วนทางด้านของความรัก ใครที่โกรธกันทะเลาะกันนะคะ ก็จะได้กลับมาพูดมาคุยนะคะ มายูเทิร์นรีเทิร์นกันใหม่นะคะ คนโสด นะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ บางคนเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ เป็นคนเก่าๆที่เคยคุยกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่ามีโอกาสอายุห่างกันหลายๆปีก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข5826นะคะ5826นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะแห้งแมนช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะมีความกังวลใจนะคะก็เรียกว่าบางคนก็เครียดนะคะในเรื่องของการงานหรือว่าเครียดในเรื่องของการเงินนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะหรือว่าอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้ก็ได้ด้วยนะคะนะบางคนอาจจะมีโอกาสนำของเก็บของเก่านะคะมาแปรมาเปลี่ยนเป็นการเงินได้ด้วยนะคะอัศวินดาบนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะเดินหน้ามีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันนะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะช่วงนี้นะคะต้องระวังต้องรอบคอบมีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไหล่บางสิ่งบางอย่างซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยนะคะ9ไม้เท้างานวันนี้งานเยอะนะคะงานมากนะคะบางคนทำไปบ่นไปนะคะเหนื่อยๆนะคะหรือว่าทำงานที่เร่งรีบนะคะทำงานที่แข่งเก็บเวลาก็ได้ด้วยนะคะ3ถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับ ความรักความผูกพันนะคะช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะ เกี่ยวข้องกับหมู่คนก็ได้หรือมีโอกาสได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงนะคะเฉลิมฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพนะคะของคนวันจันทร์นะคะระวังเกี่ยวข้องกับอาการปวดหลังนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับเข่าได้ด้วยนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับโรคกรรมพันธุ์นะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะพวกระบบช่องท้องนะคะความรักนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายบางคนมีโอกาสจะเจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข2093นะคะ2093นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ3ดาบช่วงนี้คนวันอังคารนะคะจะทำอะไรนะคะเรียกว่าวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะระวังอารมณ์นะคะระวังคำพูดนะคะเรียกว่าคำพูดของเราอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นได้ วันนี้อาจจะเรียกว่าทำไปนะคะบ่นไปบางคนด่าไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่าต้องไม่ใจร้อนนะคะ The Fool นะคะมีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันหรือบางคนทำงานไปด้วยนะคะหรือว่ามีโอกาสพักผ่อนไปในตัวนะคะก็ได้ด้วยนะคะ4ถ้วยนะคะเซ็งเบื่อนะคะวันนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะก็เรียกว่าอาจจะต้อง เผื่อใจบ้างนะคะนะ เรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะกับสิ่งที่เราได้คาดหวังไว้วางแผนไว้เรียกว่าอย่าไปเร่งกับเวลาอย่าไปแข่งกับ เวลาหรือว่าอย่าไปเร่งรีบกับสิ่งที่เราได้ วางแผนไว้นั่นเองนะคะเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ3เหรียญยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะยังมีลูกค้าประจำนะคะยังแวะเวียนกลับมาอุดหนุนตลอดนะคะลูกค้าเก่าๆไม่ห่างหายไปไหนนะคะเรียกว่าคนวันอังคารนะคะจะมีลูกค้าประจำลูกค้าเก่าๆนะคะเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะนะเราอาจจะ ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะต้องไม่ใส่อารมณ์กับลูกค้านะคะช่วงนี้นะคะหรือว่าวันนี้นะคะมี3ดาบมี4ถ้วยอาจจะไม่พออกพอใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนไปชอบไปใส่อารมณ์กับลูกค้านะคะเราก็ต้องระวังนะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับ บางคนนะคะกระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนอาการจุกเสียดนะคะอาการแน่นท้องหรือใครบางคนนะคะคุณผู้หญิงเกี่ยวข้องกับประจำเดือนนะคะมาไม่เป็นเวลานะคะหรือใครที่ดูดบุหรี่ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับ ระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอมีเสมหะได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3043นะคะ3043นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ3ถ้วยนะคะคนวันพุธนะคะช่วงนี้นะคะ3ถ้วยเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวคราวนะคะจะได้รับบางคนอาจจะมีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงนะคะเฉลิมฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะได้ด้วยเรียกว่าเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะบางคนมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรักกับคนในครอบครัวเจ็ดไม้เท้าการงานขยันนะคะกระตือรือร้นบางคนนะคะ ใครที่รองานนะคะช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานแต่เราต้องไม่อยู่เฉยนะคะต้องกระตือรือร้นนะคะเรียกว่าต้อง active ตัวเองนะคะนะใครที่รองานหรือว่าว่างงานอยู่ก็มองหางานนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะนะ10ไม้เท้างานเยอะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายวันนี้นะคะเขาเรียกว่าการงานนะคะทำงานสากกะเบือยันเรือรบหรือบางคนก็มีโอกาสแบกของหนักยกของหนักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ6เหรียญนะคะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะมักจะหมดไปกับคนในครอบครัวมักจะหมดไปกับบุตรหลานบริวารหรือว่าคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะช่วงนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานนะคะแต่มองโดยรวมแล้วเอาตัวรอดได้นะคะ บางคนการเงินอาจจะตึงมือไปบ้างแต่ก็ยังมีคนในครอบครัวช่วยเหลือนะคะบางคนคุณภรรยาคุณสามีคุณพ่อคุณแม่นะคะยังให้ความอุปถัมภ์ยังให้ความช่วยเหลือได้นะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพระวังพวกกล้ามเนื้อปวดไหล่ปวดบ่านะคะปวดแข้งปวดขาความรักนะคะ ของคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนมีโอกาสเจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข3706นะคะ3706นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส The Star นะคะคนวันพฤหัสนะคะ The Star เขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งความหวังนะคะเป็นไพ่แห่งความสุขความร่มเย็นนะคะบางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการพักผ่อนนะคะมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เป็นธรรมชาติติดภูเขาติดแม่น้ำติดทะเลได้ด้วยเหมือนกันนะคะด้านของการงานยังแกมตลาดได้นะคะมีชื่อเสียงนะคะช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยหรือเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะการงานนะคะเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะอัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้เดินหน้านะคะ เรียกว่าลุยนะคะในเรื่องของการงานช่วงนี้มีโอกาสเดินทางนะคะแบบกระทันหันหรือบางคนก็อาจจะทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้นะคะรีบไปรีบกลับนะคะ ราชินีไม้เท้าการงานมีความมั่นคงนะคะหรือว่าใครที่รองานการสมัครการสอบการแข่งขันช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะสเตรนถึกอึดอดทนนะคะงานหนักงานเหนื่อยคนวันพฤหัสช่วงนี้ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะเรียกว่าขอให้มีงานเถอะนะคะรับได้บางคนก็ มีความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะคะแต่คนวันพฤหัสเคลียร์ได้ทุกอย่างนะคะการเงินนะคะคุณผู้หญิง เกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะช่วงนี้เสริมเติมแต่งความสวยความงามบางคนก็ อาจจะซ่อมแซมร้านค้าเปลี่ยนฮวงจุ้ยหรือบางคนก็แต่งรถนะคะโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะอาจจะนำรถเข้าอู่เปลี่ยนแปลงตกแต่งให้มันดูดีขึ้นก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่ามีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข7008นะคะ7008นะคะ ต่อไป คนวันศุกร์ คนวันศุกร์โหคนวันศุกร์ดวงดีค่ะ Wheel Fortune นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะจะได้อะไรแบบฟลุกๆช่วงนี้นะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆหรือว่าได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะมรดกนะคะจากบรรพบุรุษรวมทั้งโชคลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ 4ไม้เท้านะคะอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นนะคะการงานนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะใครรองานอยู่ก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะการสมัครการสอบการแข่งขันลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำไม่ห่างหายไปไหนนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะเรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ7เหรียญการเงินคำนวณตลอดช่วงนี้นะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายละเอียดรอบคอบนะคะ หรือว่างานทางด้านประเภทบัญชีตัวเลข คุณเป็นคนรอบคอบนะคะเรียกว่ารอบคอบดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเงินการงานนะคะสิ่งต่างๆนะคะ ความรักมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันคนโสดพบรัก มีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะหรือใครที่คบหาดูใจกันอยู่บางคนถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานนะคะช่วงนี้นะคะนะได้เงินสินสอดแบบคาดไม่ถึงก็ได้ด้วยนะคะโชคลาภบ้านเลขที่หรือว่าเลขของโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0437นะคะ0437นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Empress ช่วงนี้คนวันเสาร์ผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะงานทางด้านประเภท เกี่ยวข้องกับผู้หญิงความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะจะมีลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะคุณหญิงคุณนายนะคะจะเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะ7ดาบนะคะด้านของการงานอาจจะมีโอกาสรับงานนอกรับงานเสริมนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์ต้องระวังนะคะอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบของสูญของหายการโดนลักเล็กการโดนขโมยน้อยก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบนะคะการเงินในช่วงนี้คนวันเสาร์มักจะหมดไปกับกิเลสนะคะนะบางคนอยากได้นั่นอยากได้นี่นะคะซื้อ สิ่งของที่ตัวเองไม่ได้วางแผนก็มีด้วยบางคนก็เล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะปั่นสล็อตพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ7ดาบก็เรียกว่าเป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการพนันนะคะช่วงนี้นะคะ9เหรียญนะคะการเงินแต่การเงินดีนะคะ นะบางคนก็เขาเรียกว่ามีโอกาสได้รับโชคเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยน กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ3ดาบนะคะระวังคำพูดช่วงนี้วันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ เรียกว่าจะพูดอะไรก็ต้องรอบคอบนะคะ สุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอนะคะติดขัดนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะปวดเข่าได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้บางคู่บางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้น คนรักนะคะบางคนยักยอกเรื่องการเงินแอบซ่อนเงินแอบ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าไม่เปิดเผยหรือแอบมีกิ๊กแอบมี ใครที่แอบส่องแอบมองอยู่หรือเปล่าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะณช่วงนี้นะคะถ้าใครมีกิ๊กมี คนที่แอบส่องแอบมองก็ต้องระวังมีโอกาสโดนจับได้มีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีปากเสียงนะคะช่วงนี้นะคะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะถ้ามีใครเข้ามานะคะเราต้องดูดีๆนะคะเพราะอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยหรือมีบางอย่างที่ปกปิดเรานะคะหรือ คุยมากกว่า1คนก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข3793นะคะ3793นะคะนี่คือดวงของคนทั้ง7วันนะคะก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ